ฟังไว้ก่อนนี่เป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมลงในเพจไปแล้ว แต่อยากให้แฟนๆ เพื่อนๆ TikTok ได้ฟังด้วยโดยเฉพาะสำหรับคนที่ลงทุนในคริปโตและ Bitcoin นะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าในที่สุดสหรัฐจะไม่ปิดกั้น Bitcoin แล้วก็อาจรวมถึงเหรียญคริปโตทั้งหลายที่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายเกี่ยวกับ Digital Asset ซึ่งตอนนี้ทำเนียบขาวทางประธานาธิบดีโจไบเดนเองกำลังเตรียมเอ่อออกมาใช้อย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆมีการลงนามไปแล้วก่อนหน้านี้เรื่องของการศึกษา เพื่อทั้งหมดเนี่ยจะให้เหรียญคริปโตและ Bitcoin เข้ามาอยู่ในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐ เพราะว่าการบริหารการเงินสหรัฐตอนนี้อิงจากนโยบาย เอ็ม เอ็ม ที Modern Monetary Theory นะครับ ซึ่งหลักการ เอ็ม เอ็ม ที ก็คือให้อิสระธนาคารกลางเป็นผู้กำหนดควบคุมนโยบายการเงิน โดยเฉพาะการให้นิยามว่าอะไรคือเงินตรานะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องอ้างอิงทองคำแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะรวมเอา Digital Asset เข้ามาอยู่ในการเป็น Base Money หรือฐานของเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะไปต่อผมเขียนว่าอะไร บี ที ซี หรือ Bitcoin จะมีมูลค่าในโลกฝั่งตะวันตก แต่ว่าจะมีมูลค่าน้อยกว่าในโลกฝั่งตะวันออก เรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องคุยกันยาวมากในไลฟ์วันพุธที่จะถึง แต่นี้อัดเป็นคลิปให้ทุกคนเข้าใจสิ่งที่ผมตกผลึกความคิดเบื้องต้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ที่แน่ๆครับเรื่องของคนสร้าง Bitcoin ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ยังลังเลแต่ล่าสุดผมโดยส่วนตัวผมฟันธงว่ามาจากฝั่งสหรัฐอเมริกาแน่นอน เพราะ นายซาโตชินากาโมโตะเนี่ยคือชื่อตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปจากผู้ที่มีเจตจำนง หรือประเทศที่มีเจตจำนงในการจะสร้างกลไกของ Bitcoin ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ก็เลยใช้ชื่อเป็นชื่อญี่ปุ่นทำไมผมถึงมั่นใจแบบนั้น เพราะอย่างนี้ครับเพื่อนๆลองคิดตามดูสหรัฐอเมริกาณปัจจุบันมีอิทธิพลขนาดที่จะสามารถ sanction ประเทศรัสเซีย ซึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจเหมือนกัน ให้ออกจากระบบการเงิน SWIFT ได้ทันทีนะครับ แต่ว่าสหรัฐ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาไม่สามารถทำอะไรสกัดกั้น Bitcoin ได้เลย โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนแรกๆที่เริ่มมี Bitcoin ขึ้นมา adoption rate ยังน้อย จริงๆแล้วหน่วยข่าวกรองของสหรัฐยังไงรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ไม่เคยหยุดยั้งมันนะครับ จริงๆออกกฎหมายแบน Bitcoin ณเวลานี้ไปเลยก็ยังได้นะครับ แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้ทำแต่ทั้งที่ใน White Paper ก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนของนายซาโตชิว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำลายระบบ Fiat Currency นะครับ หรือการเงินแบบรวมศูนย์ ทั้งหมดนี้น่าสงสัยว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เบี่ยงเบนความสนใจของคนออกไปจาก ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากกรณีนี้ในกรณีที่มีเหรียญ Bitcoin มากที่สุดตั้งแต่แรกก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์บ้าคลั่งเหรียญคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาทั่วโลกหรือเปล่า แล้ว whale เหล่านั้นเป็นใคร เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นองค์กรที่ไหนที่เก็บเหรียญเหล่านี้ในกระเป๋าจำนวนมากไว้ของสหรัฐอเมริกา อย่าลืมว่ามีกระเป๋า address ของ บี ที ซี หลาย address มากที่มีเหรียญ Bitcoin จำนวนมากและยังไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับ ก็แค่จะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดใน โลกจริงๆของเราเนี่ยมันซับซ้อนมันลึกแล้วมันก็ยอกย้อนยิ่งกว่าบทหนังในละครอะไรมากมายซะอีกแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อแต่อย่างที่บอกนี่เป็นความเห็นส่วนตัวฟังไว้ไม่ต้องเชื่อแต่อยากจะฟังให้ละเอียดว่าทำไมผมคิดแบบนี้เดี๋ยวพุธนี้เจอกันในไลฟ์สองทุ่มนะครับสงกรานต์พอดีเลยเจอกันจ้า